สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ สวยได้แม่มาจริงๆ น้องเจมี่ลูกสาวคนกลางครอบครัว แอนโฟเน่ เจมี่ลูกสาวพ่อจอนนี่แม่นกคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ไม่เปิดตัวลูกคนนี้เท่าพี่สาวคนโต เปิดภาพน้องเจมี่จอมภัคลูกคนกลาง แม่นกจริยาหลังกลับมาเมืองไทย เรียกว่างานนี้คุณพ่อจอนนี่และคุณแม่นกจริยาเป็นปลื้ม ยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวค่ะ เมื่อลูกสาวคนกลางน้องเจมี่จอมภัคแอนโฟเน่ เรียนจบปริญญาตรีพ่วงเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากสาขาวิชาการผลิตสื่อภาพยนตร์ วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจ ทั้งสวยและเก่งขนาดนี้ ต่อไปผู้จัดอย่างคุณแม่นกก็คงมีคนมาช่วยทำงานเบื้องหลัง หรือถ้าดันเข้าวงการเป็นนางเอกใหม่ก็น่าจะเกิดอยู่นะจ๊ะ ส่วนน้องเจมี่นั้นก็ถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะๆ ทั้งดวงตาสวยๆ จมูกปาก มองเผินๆนึกว่านกจริยาตอนสมัยสาวๆเลยนะ งานนี้ไม่รู้ว่าค่ายละครไหนจะปิ๊งความสวยใสของน้องเจมี่บ้าง รักและดูแลกันมาหลายสิบปีแล้วสำหรับครอบครัวของจอนนี่แอนโฟเน่กับนกจริยา ล่าสุดในรายการจอนนี่และนกก็ได้พาลูกสาวคนเล็ก พร้อมกันครั้งแรกกับน้องจีนบอกว่า ที่ผ่านมานั้นตนเองก็ไม่ค่อยชอบออกสื่อ เพราะกลัวถูกเพื่อนล้อ ถามว่าทำใจยอมให้ลูกไปเรียนที่อังกฤษได้ยังไง นกบอกว่าคุยกันอยู่นานมาก ถึงขั้นเคยเสนอว่าให้ติดกล้อง CCTV ในห้องลูกเลยไหม คือลูกเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเราต้องรับส่งลูกทุกคน จนวันที่เขาจะไปเมืองนอก เราก็ใจอยู่ที่ตาตุ่มเลย ห่วงว่าจะอยู่ยังไง พี่พูดแบบนี้หนูจะร้องไห้ หนูเป็นห่วงลูก ตอนนี้ลูกๆอยู่กัน3ประเทศ ทั้งอังกฤษ เกาหลี และไทย พ่อกับแม่ก็ on tour เมื่อถามว่าลูกสาวมีแฟนไหม พ่อจอนนี่บอกว่าเราให้เกณฑ์เขาไปว่า เด็กๆอย่าเพิ่งมี เราควรจะต้องเรียนหนังสือทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคงก่อน มีสักประมาณ 50 ก็ได้ ถามว่ากับลูกทุกคนไหม เป็นกับทุกคน คนโตเป็นลูกชาย คนกลางเป็นลูกสาว เขาเรียนที่มหิดล แล้วเขาต้องอยู่หอพักที่นั่น เราก็ขับรถไม่ไหว แต่เราจะบอกเขาว่ามีจะโทรหาตลอดเวลานะลูกต้องรับสายนะ เพราะไม่งั้นมีจะเป็นห่วงมาก ถ้าโทร 4-5 ทีแล้วไม่รับสาย 15 นาทีมีจะไปถึงนะ เมื่อถามถึงเคล็ดลับการใช้ชีวิตคู่นกจริยาก็บอกว่ามันมีปัญหาด้วยกันทุกคู่ ยิ่งเป็นนักแสดงกันทั้งคู่ ตัวตนมันก็มีมา คนนี้ก็พระเอก อีกคนก็นางเอก เราก็เลยอยากได้ความชัดเจนก็คุยกันตรงๆ มีหลายครั้งที่อาละวาด ฟาดงวงฟาดงาบ้าง แต่เราก็คุยกันตรงๆ เลยทำให้ผ่านมาได้ ด้านจอนนี่บอกว่าคุณนกชอบพูดเสมอว่า ถ้าวันไหนมองไปที่แววตาแล้วไม่เห็นกันแล้ว ให้บอกเลิกกันดีกว่า แต่สำหรับในมุมของตน ยังไงก็จะไม่เลิก จะไม่มี ถ้ามันมีปัญหากันขึ้นมา เราก็จะกลับไปแก้ไข ไม่ได้คิดที่จะหนี มันคือตรงนี้มากกว่าที่ปักไว้และเป็นภาพในหัวเราชัดเจน ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ